สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินตำซั่วค่ะ ตำซั่วหมูยอ ตำแตงนะคะ ใส่หมูยอเราก็เลยมีข้าวปุ้นเราก็เลยเฮ็ดเป็นตำซั่วเลยดีกว่า แล้วก็สิมีอันโครงไก่ทอดค่ะผักแกล้มก็สิมีผักบุ้งค่ะบ่มีผักหลายพี่น้อง <coughs> กะก่อนสิเข้ามาติดตามรับชมกะฝากเลยเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บหน่อยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเวลารถอัพคลิปลงสันเด้พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินตำแตงใส่หมูยอตำซั่วแตงใส่หมูยอ <laughs> จักสิเอิ้นจังไหนเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อค่ะ ไอ FC สุผู้สุคนเทิงฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ อันก่อนสิกินกะขอบคุณเด้อค่ะเด้อเทิงอันเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ที่มากดติดตามกดไลค์ให้รถค่ะ พี่น้องก็มาคอมเมนต์คอมมาเว้านำอะไรกันก็ได้ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ตอบซ่าแน่ก็อย่าน้อยอกน้อยใจเด้อค่ะรถสิกลับเข้าไปตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับกำลังใจดีๆค่ะ พี่น้องยอดติดตามมือละนิดมือละน้อยกะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ มีแฮงฮึดสู้เฮ็ดคลิปสร้างคลิปให้พี่น้องได้ติดตามรับชมอยู่เรื่อยๆนะคะพี่น้องมาค่ะยาวเว้าหลายแล้วพี่น้องเอ้าอ้าปาก <laughs> แซ่บแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง กินหยังก็แซ่บเนาะแม่รถเนี่ยมันไม่หยังมาบ่แซ่บแซ่บเบิด <laughs> ด่าไก่ได้เลยพี่น้องผักบุ้งกินผักบุ้งมาลุ่งสายตา <laughs> ผักกระยังกินเนาะค่ะมาเด้อค่ะเด้อโรคระบาดหลายกับพากันดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อเทิงเงิน FC ทั้งสองทั้งเงินทางต่างประเทศทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะดูพากันดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อโควิดระบาดหลักคักพี่น้องในรถแต่ดูแลสุขภาพเพื่อกันย่านก็ย่านพี่น้องเออเงินก็ต้องหา
คนจน คนจนใช่ไหมอะไร
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ยังสวยกินอะไรคะ
ข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นวะท่าน
พูดไม่ชัดพูดไม่ชัด
กินข้าวปุ้นใช่ไหมคะไม่ใช่ขนมจีนเหรอ
ใช่
แซ่บพี่น้องถ้ามันจะกินเลยคือแซ่บเนาะเบาๆหน่อยค่ะลูกคลิปอ่ะเบาเสียงหน่อยแล้ว ประมาณนั้นแหละค่ะมันแทรกเข้าในคลิปแม่นะคะ เบิ่งมัน แท็บเล็ตเพิ่นพี่น้อง ถ้ากับพี่น้องกินตำซั่วตำหมูย่อเนาะพี่น้องเนาะ จักสิกินหยังนะคะมักนะพี่น้อง บักก้อยก็ตำบักหุ่งบักแตง ตำซั่วไปเถอะค่ะ แนวมักกินยังไงมันก็บ่เปิดบ่อิ่มพี่น้อง เบาเสียงเราอีกนิดนึง
ใช่ไหม
อีกนิดนึงค่ะลูก
ใช่ไหม
เรื่องหูฟังมาใส่ไหม
ไม่
มาเลือกกันเด้อแถบเขาได้พี่น้อง มาแย่งกันกิน เพราะกันในยังกินเนาะค่ะเนาะ ข้ามอยู่ก่อนพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ดีใจค่ะค่ะพี่น้อง
เมื่อกี้มันเหมือนแบบ ดู เมื่อกี้โอเคขนมจีนมันเหรอ
ใจมือเนาะพี่น้องเนาะมันค่อยแซ่บ
ใช้แบบนี้ไม่ค่อยแฉะ
ไปเทน้ำให้แม่หน่อยดิ เทน้ำให้หน่อย ลืมเตรียมน้ำมาพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแซ่บ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ แม่นบ่คะ
เผ็ดไม่ใช่ รู้สึกไม่อร่อย
ค่ะ
ทำไมถึงไม่อร่อย มีหมูยอ มีหมูยอด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ส้มตำใส่หมูยอ
ตำแตง
อ๋อตำแตง ไม่เหมือนส้มตำเลยแต่สีก็เหมือนเลย หนูกินน้ำเปรี้ยว นี่ ก็
เตรียมไว้พี่น้องเดี๋ยวเผ็ด กินได้ไหมลูก เฮ้ย กินได้ไหม
เดี๋ยวไม่กิน
บ่กล้าเข้ากล่องนะพี่น้อง นึกอาย
ไม่ไม่อยากกิน
เผ็ดค่ะพี่น้องเอ้ยมา
ไม่ได้
พอแล้วค่ะลูกอย่าดัง ห่วงไก่ มันยังแสบเลยค่ะ มองเนื้อมองข้าวโพดมันก็มีแหละบ่มักกินข้อง
ใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวปุ้นสีม่วงนมเปรี้ยวสีม่วง เหมือนกัน
เข้ากันเลยใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกขนมจีนนะลูก ข้าวปุ้นภาษาบ้านแม่ ข้าวปุ้นสีม่วงเหรอครับ
รสชาติเหนือ
ภาษากลางเขาเรียกขนมจีน
แล้วภาษาเหนือเรียกอะไรอะที่เป็นขนมจีนอะ
ไม่รู้ค่ะ
ฉันพ่อเป็นคนเหนือ
ขนมเส้นป่ะ
ไม่รู้
นี่พี่น้องหมูนี่ป่ะ ผมไม่บอกเขือเทศด้วยค่ะมันเนี่ย ไม่ยังแต่ใจไปแล้วค่ะเนาะ ว่าต้อง ยังมากมาก ยังอยู่ในตู้ก็มีก็ใส่ไปละจริงๆมันต้องมีบะเขือเทศ แต่บาเราบ่มีบะเขือเทศเราก็เลยบ่ใส่ แซ่บคือกันล่ะค่ะ ดูดิ แนวแซ่บ ผงนัวใส่หลายๆใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ผู้ใดบ่มักอะ บ่ต้องใส่ แต่ว่ามันบ่แซ่บเด้อบ่ใส่
จะหมดเวลาหรือยัง
หืม
จะหมดเวลาหรือยัง
ใช่แล้ว อยากใจพี่น้อง ของแซ่บเนี่ย บักแดงหน่อยน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องไม่อยู่ในตัว ถือมาใบลายมือแล้ว ดักไก่ <laughs> ก่นไก่อะค่ะพี่น้องตูดไก่ไหม อยู่บ้านเอิ้นดัก เผ็ดแต่แบบนี้พี่น้อง จำได้หลาย ว่ามันสิมีคนกินน้ำ นั่งกินผู้เดียว มาเด้อค่ะมาแย่งกันพี่น้องเอ้ยได้หลายสิกินเบิดบ่เนี่ย พี่น้องคิดว่าเราสิกินเบิดบ่ บ่เบิดค่ะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย เป็นตลอดบ่เนาะ เผ็ดกับเผ็ดแซ่บก็แซ่บ ครับ เผ็ดพี่น้องเอ้ย ตำเองเผ็ดเองนะบัดนี้เด้อ ไปว่าผู้ใดบ่ได้เด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดเองเผ็ดเอง ว่าให้เจ้าของบัดนี้ ถ้ามันสื่อก็สิได้ว่าถ้าเจ้าเนาะอันนี้ตำเองไหมพี่น้อง
เหรอ ไม่ได้ชิวใช่ไหม
ตำเองค่ะลูก
ถ้ามีครอบครัวแบบนี้ก็เป็นของตัวเอง
กินเบิดระบาดข้าวปุ้นน้องเพิ่ง
ย้อน
ข้าแล้วมันนั่งจอบเบิ่งแม่นี่นะ จอบเบิ่งสิเด้พี่น้อง บ่ไหวแล้วค่ะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด คุณนะบ้าทากินข้าวปุ้นนะ <laughs> แซ่บป่ะสันดู อร่อยไหมคะ
อร่อย
ส่วนเด้มันกินข้าวปุ้นพี่น้อง คุณนะ ลิ้นก็ออกมา <laughs> เอาละค่ะพี่น้อง พ่อจำนี่ก่อนนะคะพี่น้องเราบ่ไหวเราเผ็ดค่ะ ขอกินน้ำแป๊บนึงเลยเด้อค่ะเด้อ
กินเผ็ดไม่ได้เลย
เผ็ดค่ะอันตำพริกแห้งพี่น้อง วันนี้พ่อจำนี่ก่อนนะคะขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราอัพคลิปลงพี่น้อง วันนี้พ่อจำนี่ก่อนค่ะขอบคุณที่มาเขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบค่ะสวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นสวยๆ <laughs> สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไปกันด้วยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
เผ็ดใช่ไหม